ฮัลโหลยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Duckhead ครับ วันนี้เราจะมาผ่อนคลายกันนิดนึง เพราะว่าหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราเครียดกันมากเลยกับการที่จะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำอะไรสนุก ๆ กันอย่างเช่นการ launch มอเตอร์ไซค์นั่นเอง โอเค ก่อนอื่นเลยเราจะมาพูดถึงเรื่องทำทำไมก่อน และตามด้วยทำยังไงทำทำไมน่ะเหรอ ก็จริงๆแล้วการขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะเราก็ไม่อยากจะเครียดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะอยากทำอะไรที่มันสนุกสนุกบ้างไม่ได้เครียดอย่างเดียว ดีไหม ดี โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงว่าทำยังไงนะ การ launch โดยที่ไม่มี launch control เนี่ย อย่างแรกห้ามลืมเอาขาตั้งขึ้นก่อน กำคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง เหยียบเบรกหลัง ปล่อยคลัตช์จนถึง friction zone เติมคันเร่งเข้าไปหน่อยนึง พอเราพร้อมแล้วปุ๊บ เราจะปล่อยเบรกหลัง ปล่อยคลัตช์แล้วก็ออกตัว บางคนอาจจะมีคำถามเข้ามาว่าทำไมเราต้องเหยียบเบรกหลังทำไมเราไม่กำเบรกหน้า เพราะว่าการที่เรากำเบรกหน้าเนี่ยแล้วเราเติมคันเร่งเข้าไปใช่ไหมโช้คหน้าเนี่ยจะยุบลง และถ้าเกิดว่าเราปล่อยเบรกปุ๊บแล้วเราเร่งเลย อาจจะทำให้เรายกล้อหน้าขึ้นมาได้ แล้วเราก็จะหงายหลังตุ้ม พร้อมไหม ไป นอกจากพื้นเรียบอย่างนั้นแล้วเนี่ยบนพื้นสภาพอย่างนี้เราก็ออกตัวได้เหมือนกันนะ ไม่เชื่อก็ดูเลย step เดิมคลัตช์คันเร่งเบรกไป โอเค สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากสนุกสนุกกัน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย